สวัสดีครับผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับวันนี้พามาชมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ไปชมกันครับว่ามี ชุดครัวลักษณะหน้าตาเป็นไหนครับ ครับผมเคาน์เตอร์ครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับเป็นชุดครัวตัว L นะครับขนาด3เมตร คูณ2เมตร60ครับ งานนี้นะครับ ก็มีตัว ตู้สูงนะครับ ตู้สูงใส่ ตัวนี้วางไมโครเวฟแล้วก็ตู้ ครอบตู้เย็นนะครับ งานชุดนี้ก็ ประกอบไปด้วยการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวก็เป็นลักษณะ step เหมือนเดิมนะครับ top ใช้ top หิน ดำแอฟริกานะครับ ดำแอฟริกาแล้วก็ ปูกระเบื้องผนังนะครับปูกระเบื้องผนังให้สองด้านนะครับ ติดตั้งพวกอุปกรณ์พวกเตาแก๊สเครื่องดูดควันนะครับซิงค์ล้างจานนะครับให้นะครับ ก็ตัว ฟังก์ชัน ข้างในนะครับเรามาดูทีละอันเอาตัวตู้สูงก่อนเลยนะครับฟังก์ชันตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นตู้ ครับ สูง ลึกใส่ของได้เยอะครับ แบ่งชั้นบนล่างนะครับ ตัวหน้าบานก็เป็นแบบลดแรงกระแทกครับต้องใช้ ตัว แรงผลักส่งกำลังไปนิดนึงนะครับตอนปิดนะครับแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ เอาตู้บนก่อนเลยนะครับ ครับตู้ข้างบนที่ทำนี่จะเป็นลักษณะแบบตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับ เป็นไม้จริงนะครับ เป็นไม้จริงตัวส่วนหน้าบานก็จะใช้เป็นไม้กันชื้นนะครับ ตัวไม้จริงของผมที่ทำจะเรียกว่าไม้สะเดานะครับไม้สะเดานี่คือคุณสมบัติของเขาก็คือตัวปลวกจะ แทบจะไม่กินเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นตัวนี้เป็นลักษณะของตัว เข้ามุมครับผม ใช้งานในมุมได้นะครับแล้วก็ชั้นก็ เลือกปรับระดับได้ครับ ถัดมาครับ ตัวเล็ก ครับ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งที่คว่ำจานให้นะครับที่คว่ำจานที่วางแก้วนะครับคว่ำจานแล้วก็วางแก้วหรือว่าวางภาชนะอื่นๆนะครับ มี2ชั้นตัวนี้ถ้ามีหน้าต่างก็จะทำแบบนี้ให้นะครับถ้าอยากได้ที่คว่ำจานโดยที่ไม่ต้องมาคว่ำจานด้านข้างอาจจะแบบว่ากลัวเสียพื้นที่ที่จะวางของทางด้านนี้อีกก็ติดตั้งบนเหนือตัวหน้าต่างติดตั้งในตู้ไปเลยนะครับ ถัดมาครับ ก็ตู้แขวนตรงนี้ปรับระดับได้นะครับทุกตู้เลยนะครับ มาครับตัวนี้ก็ เป็นบานลักษณะบานยกแล้วก็ปิดตัว ช่องเดินหลักของตู้ไฟตัวนี้นะครับ พิเศษตรง ตัวตู้แขวนตรงนี้นะครับมีติดตั้ง ไฟแสงสว่างให้ด้วยนะครับเพราะว่าชุดครัวตัวนี้เป็นสีดำอาจจะ ตอนที่ประกอบอาหารหรือว่าทำงานเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ชัดก็ติดตั้งไฟเพิ่มนะครับ มี3จุดนะครับด้านนี้แบบนี้นะครับ ครับ และถ้าเรามองลักษณะอย่างนี้ก็คือเหมือน ไม่มีไฟนะครับแต่ก็อยู่ข้างใต้นี้ ครับ ครับลักษณะของตู้ก็ข้างบนก็ ติดจนถึงฝ้าเลยนะครับ ครับฟังก์ชันถัดมาครับเป็นตัว หน้าบานข้างล่างนะครับตัวนี้ใส่ถังแก๊สนะครับ ถังแก๊สนี่ก็คือเลื่อนเข้าได้เลยนะครับ ถัดมาก็ตัวนี้ก็เป็นใส่ขวดเครื่องปรุงครับ มาครับ ครับก็เป็นชั้นหินข้างในนะครับ ชั้นหินข้างในภายในก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาเป็นตู้ลิ้นชักครับ ครับมีถาดใส่ช้อนให้หนึ่งชั้นนะครับ ก็นอกนั้นก็จะเป็นโล่งนะครับ ถัดมาครับ อันนี้ตรงอ่างซิงค์นะครับ ถัดมาครับเป็น ลิ้นชักตะแกรงคว่ำจานนะครับ อันนี้จานที่อยู่ภายในตู้นี้จานต้องแห้งก่อนนะครับ เพราะถ้าจานยังไม่แห้งเราเอาลงไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวมีความชื้นข้างในอีกนะครับ ถัดมา อ๋อนี่ เป็น ลิ้นตะแกรงใส่ของอันนี้คือใส่ได้เยอะกว่าที่จะเป็นชั้นหินแบบนี้นะครับ ลักษณะชั้นหินแบบนี้คือแค่แบ่งได้ครึ่งๆนะครับ แบบนี้ใส่ได้จุกจิกเยอะกว่านะครับ ครับก็ตัว ที่ผมมีก็มีเพิ่มตัวไฟให้ลูกค้านะครับมีเพิ่มปลั๊กไฟนะครับงานระบบมีปลั๊กไฟ ครับมีปลั๊กไฟแสงสว่างนะครับพูดไปแล้ว ครับ ก็ ตัวนี้นะครับส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของราคา ก็อยากให้เข้าไปสอบถามนะครับในเพจของรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับตรงนั้นจะบอกรายละเอียดว่างานบ้านหลังนี้ขนาดเท่าไหร่ติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับอันนั้นจะละเอียดเยอะกว่าถ้าอันนี้ก็คือเป็นการแบบมาเสนอผลงานคร่าวๆนะครับให้ ทุกท่านได้ชมกันเผื่อเป็นไอเดียในการทำชุดครัวของ ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวเพจนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่างของคลิปนี้นะครับก็ลูกค้าก็ คลิกเข้าไป อ่านรายละเอียดดูว่าตัวนี้ลักษณะของครัวชุดแบบนี้ มีรายละเอียดอะไรบ้างที่ผมทำแล้วก็จะเห็นราคา อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ หรือลูกค้า inbox มาถามโดยตรงก็ได้ว่า ชุดครัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว ราคานี่ของแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับว่า จุดประสงค์ของลูกค้าต้องการแบบไหนบ้างนะครับราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าเจ้าของบ้านที่ติดต่อว่าจ้างแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ถ่ายทำนะครับ สวัสดีครับ